ดราม่าหนัก มิสนิการากัว Miss Universe 2023 หลังใช้ล่ามในรอบตอบคำถามจนมงลง เรียกได้ว่าสิ้นสุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับโค้งสุดท้ายการประกวดนางงามระดับโลก Miss Universe ครั้งที่ 72 หรือ Miss Universe 2023 โดย รอบตัดสิน Final COMETITION จัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่วันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 เวลา 8 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย โดยผลปรากฏว่า เชนนิส ปาลาซิออส สาวงามจากนิการากัวคว้ามงกุฎนางงามจักรวาลคนที่ 72 ไปครอง ซึ่งเธอนั้นทำผลงานได้ดีทั้งรอบชุดว่ายน้ำชุดราตรีและรอบตอบคำถามจึงทำให้เธอชนะการประกวดมิส ยูนิเวิร์ส 2023 ในครั้งนี้ ล่าสุดในโลกออนไลน์ได้เกิดกระแสดราม่าอย่างหนัก ซึ่งไม่ใช่การค้านสายตากับการคว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์ส 2023 มาครองของมิสนิการากัว แต่เป็นดราม่าในเรื่องการตอบคำถามที่เธอมีล่ามแปลภาษา โดยการตอบคำถามของเธอนั้น ไม่ใช่เป็นการตอบคำถามแบบม้วนเดียวจบ แต่เป็นการตอบคำถามแบบใช้ล่ามแปลทีละประโยค จึงทำให้เธอมีเวลาคิดและเรียบเรียงคำตอบ และใช้เวลาในการตอบคำถามนานกว่านางงามประเทศอื่นๆ